สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ มื้อนี้พบพ้อกับ ช่องเขยอีสานที่เก่าครับเนาะ มื้อนี้สิพามาเลาะเล่นครับ มื้อนี้เลิกงานไวครับ พาแม่บ้านมาย่างเล่นครับ อากาศเย็นๆครับ มื้อนี้ แดดแฮงครับแต่ว่า ทางนอกเย็นครับเย็นมื้อนี้ พามาเบิ่งครับ น้ำแข็งกำลังละลายขึ้นครับ เนาะ วิวงามครับ มีแต่ภูมีแต่ผา นะครับตะเวนครับ ตอนนี้ก็ประมาณกำลังที่4 โมงนะครับ4 โมงแลงของประเทศเกาหลีโดยประมาณนะครับเนาะ บ้านเฮาก็สิประมาณ บ่าย 2นะครับเนาะ นี่ครับเนาะเบิ่ง น้ำแข็งมันละลายครับ เป็นคลื่นน้ำเห็นบ่ เนาะ ใส่เสื้อแดงครับ สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ทักทายครับว่า โอ้เย็นครับเย็นบ่ได้เอาเสือมา ฟังเสียงลมนะครับ เย็นจ่อยๆเลย ครับ4 โมงแล้ว4 โมงของเกาหลีเขาสิประกาศ เรื่องโคโรนาอหย่างประมาณนี้ครับเนาะบ้านเฮาก็สิประกาศคือกัน เป็นเมืองไทย นะครับเนาะ ลงมา เดียวหงายท้องเด้ ทางเข้ามา มีแต่ฮอยฟานครับ
ไม่ค้าง ตรงนี้ก็แม่นบ่
ฮอยฟานลงมาครับ ทางยาง
ตรงนี้ก็แม่นบ่
แม่นบ่อนมันหมุนนอนอยู่
อืม
บ่อนหากิน
แล้วมันไปไสแล้วตอนนี้
มันอยู่ลี้นำหญ้านี่ ฮอยฟานลงมา
แมวมาใส่ โอ้ยคือเย็นแท้
เย็นครับเย็นมื้อนี้ น้ำแข็งเริ่มละลายแห้งเย็น
ดุมัน
ครับ
อ๋อแจกเสย
อยู่น้ำขังละลายเลยครับ
มันเย็น
น้ำขังละลาย ทั้งกลางมันละลาย ครับ แต่แม่บ้านเขาสิแกงหิน โอ้ เบิ่งความหนาของมันครับ เนาะ มันหัวรีสอร์ทครับ <laughs> ทั้งข้างมันละลาย
ที่เป็นแบบมันติดลง
ทั้งกลางมันหนา โอ้เย็นครับเย็น เบิ่งมือครับ เย็น หนาวบ่
ตอนแรกคิดว่าหนาว ใช่ไหมหลายตัว
พากันลุยดง แต่ป่าหญ้า เนาะ ยามหน้าร้อนเขาเจ้าสิมานั่งพัก ริมน้ำนี่ครับเนาะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งจักหน่อย นะครับเขาเจ้าสิมานั่งเล่นบ่อนนี้ครับช่วงหน้าร้อนครับ ประมาณเดือน 5เดือน 6ที่ร้อน เขาเจ้าสิมาเล่นน้ำบนฝายเนี่ยครับเต็มเนี่ย ช่วงหน้าร้อน มาหาปลา เอาข้ามไปหยังอ่ะ เดี๋ยวตกน้ำเนี่ย
เห็นไหม มันจะขี้เกียจที่มัน
เย็นครับเย็นแห้งมื้อนี้ นี่ครับ น้ำแข็งมันละลาย มันละลายครับมันบ่ค่อยอากาศมันบ่ลบครับนี่ครับ มันละลาย นี่ครับ
ป่าท่านมีเห็นเนาะ
อ๋อเย็นปานนี้ปลามันซีรีอยู่ไสครับมันรีอยู่น้ำหินครับบนที่น้ำลึกๆมันก็สิรีอยู่ น้ำซอกหินน้ำโพงน้ำหยังซี้ครับเนาะ
ตัวเดียวก็ยังเห็นเลย ปลาตัวเดียวก็ยังไม่เห็นเลย
ปลามันบ่ออกนะมันเย็น มันบ่แล่น
ใจนี่ข้างนอกมันเสียงเป็นที่เหรอ เป็นที่กันหรือเปล่า
ปีกายบ่ได้เย็นปานนี้
เพราะว่าพี่ไก่น้ำก็บ่เห็นมีตัวปลาเลย บ่มีสิ่งมีชีวิตในน้ำ
อันนี้ภาคใต้ครับภาคใต้บ่ค่อยเย็น คันมันภาคเหนือเย็นครับเย็นแรง
ปลา
อยู่ภาคใต้ ก็สิแบบบางมื้อก็หนาวบางมื้อก็ร้อน อยู่ๆก็ร้อนอยู่ๆก็หนาวก็มี ปีนี้หนาวไว หนาวไวกว่าซุปี แต่บ่รู้ว่ามันสิหมดไวบ่
ไม่พูดจริงๆไม่พูดเลย
ห้อยนกเป็ดลงเห็นแต่ขน เห็นแต่ขนติดอยู่น้ำแข็ง มันไปล่ะ
ไม่ให้มันก็แบบ มันก็เด็ก
เห็นแล้ว บรรยากาศ ย่างเล่นน้ำหิมน้ำครับ อยู่งามๆครับ
เป็นไง
อ๋อแมวครับแมว โอ้
เรียลงมาเหรอ โอเคมา
ถ้าเก
นี่กัน
มมานะครับ หาแต่มาจาก
ไม่ใช่ไม่ถึงมาบอกน้องไม่ใช่โอป้า โอป้าข้างเฮา ที่เขาเสียเรา
นกมันเจาะปลา ไปละ
นี่คือโดดข้ามคลองให้บ่ได้
แต่เป็นไกลชีวิตแหละ การวิทย์ผู้นี่แห้งเย็น นะครับบ่อนพักเขาเจ้า เฮ็ดเป็นนั่นร้านอาหารครับเกาหลีก็สิเอิ้นร้านอาหารก็สิเป็นชิดตังนะครับเนาะ คนแวะไปแวะมา ก็สิแวะนะมันอยู่ริมทางครับรถเล่นไปเล่นมาเนี่ย นกเป็ดครับ
ดีงาม
เห็นแต่หัว
มันกินมั้ง
แมวครับแมวกิน
ที่จะกินแต่เป็นแท้บ่ นี่ไปบายมันได้
สิพาย่างข้ามไปเบิ่งฝั่งพุ่นครับฝั่งทำสะพาน
แล้วมัน
นี่ปลามันหลีอยู่นี่
จะบ่หนาวบ่
มันสอดกับฝั่งพุ่น
เธอแล้วมันบ่หนาว
นี่ครับ มันหนาวแล้ว
ที่เราไปดูหมอ
นี่เนาะ ต้น ซากุระครับ นี่ครับเนาะ
ซากุระมาเขาบ่
ตอนนี้บ่ทันได้ออกครับมันเย็น พอเริ่มสิร้อนจักหน่อย ดอกก็เริ่มออกครับ หลายครับงามตอนนี้สีชมพูทองๆครับ เนาะสวนเขาเจ้า แถวนี้
อยากจะทำ
คนไทยหลายครับแถวนี้คนไทยเฮ็ดงานแต่ละเฮาเนาะ เป็นเจ้าเป็นเจ้า สิแบ่งเป็นโซนเป็นโซนครับ เจ้าของไผของมันครับ นี่เนาะต้นซากุระ อันนี้ก็เริ่มสิออกนะครับ สิมีอัน แหนงๆออก มันเริ่มผุดออกนะ จักหน่อยครับ
เสียงมันจ่อดอก ถ้าเพิ่งลงอยากกินหอยเชียว คุณนะ
ฝั่งนี้ก็เขาก็เฮ็ดอันสวนโสมนะครับเขาเจ้าเฮ็ดสวนโสม นะครับเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับ นี่เนาะ ขึ้นโค้ง คือยังเฮ็ดจังเฮ็ดบ้านให้มันครับ เนาะ แถวนี้มีแต่สวนครับ เนาะขึ้นมาฮอดแล้วครับสะพานครับเนาะ ตะกี้เฮาอยู่ทางล่างอู้ครับคนเนาะ คนละ เนาะ มาอยู่ทางสะพานแล้วครับ
ไม่ฟัง
นี่ครับเนาะ ตรงนี้ เย็นนะครับเป็นน้ำแข็งอยู่พอดี วันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ด ฟาร์มงัวครับ โรงเรือนฟาร์มงัว เขาเจ้าเลี้ยงแต่งัวนม เกาหลี บ่อยากเห็นสูงไกล เบิ่งกันยาวๆนะครับบรรยากาศเกาหลี มีแต่ภูครับวิวงามครับ ทางนั้นเนี่ยขาวๆงาม มันก็บ่ได้อยู่ไกลปานใดนะครับเนาะเบิ่งในโทรศัพท์อาจสิ อยู่ไกลนะครับเนาะ เบิ่งในตาเปล่าอยู่ใกล้ๆนี่บ่ได้ไกลขาว งาม มันเป็นโขดหิน ซูมให้เบิ่งครับ คือจั่งอันภูเขาไฟ เนาะ สุดแล้ว เบิ่งคนหนาวครับ คนหนาว อันนี้ก็สตอคือกัน
แต่ว่าห้อยฟ้าเนี่ยเต็มเลยนะ ห้อยฟ้า
หอยฟันย่างหากิน
ห้อยฟ้า
มันก็สิลี้นอนอยู่นำป่านี่แหละ ฟาน ของน้ำเขาเจ้า พริกเกาหลี เขาเจ้าฮื้อถิ่ม มันตายหนาว ฮื้อถิ่มออกมาข้างนอก มีแต่สวนมีแต่ไร่ครับ อยู่ประเทศเกาหลีก็ได้ เฮ็ดแต่งานครับ เขาเจ้าบ่มาสุมกันคือบ้านเฮานะ เขาก็สิอยู่งานของไผงานของมันครับอยู่สวนของเจ้าของ เขาบ่พลุกพล่านไปไสมาไสครับ
ตอนนี้ของคนไทย
งานไผงานมันครับ คันบ่มีธุระจำเป็น เขาก็สิบ่มาหาสู่กันครับ เพราะว่าช่วงนี้มันโรค ฮอยฟาน ฮอยฟานลงมาหากิน มันอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวจั่งฮอดเดือนหน้าเดือนโน้นครับกลับไปบ่อนเก่าเดี๋ยวสิพา ไปดักไปล่า เฮ็ดวิธีการดักหมูป่าเนาะ เบิ่งทางเบิ่งฮอย หลายครับภาคเหนือหลาย ฝั่งนี้ก็สิมีคือกันแต่ว่าบ่ค่อยเห็นครับ
คือบ่บอกให้มันคือ
ต้นนี้ต้นบักพลับ แถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดอันลูกพลัมเนาะ เอิ้นลูกพลัม ตากแห้งเนาะ เพราะมัน เป็นช่วงฤดูกาลของเขา เนี่ยเนาะ นี่ต้น มันเย็น ตอนนี้เขาเจ้ากับ ต้นสนครับ เขาเจ้าปลูกต้นสนขาย ต้นสน ที่เขาปลูกประดับไว้หน้าบ้านเนาะ ตอนนี้เขาสิปลูกต้นสน เขาสิมาโกนขาย ยามเขาสั่งเนาะ ต้นสน บ่ได้เข้าไปเบิ่งใกล้ๆนำเนาะ มันเป็นอันสวนเขาเจ้าเข้าบ่ได้ เพราะว่าลักของเขา ซูมให้เบิ่งครับเนาะ อยู่ติดทางเนี่ย เนาะบรรยากาศ แม่นหมดครับสนแถวนี้สนล้วนๆ
เดี๋ยวมันเป็นเรื่องที่เจ้าต้องตัดไว้ เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าไปของเขาเจ้า
เอาละครับเนาะมื้อนี้ ก็ย่างมาไกลสมควรครับเนาะ ก็คือเก่าแล้วครับ คันมักคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ผมนะครับเนาะ ฝากช่องนะครับเนาะ ช่องเขยอีสานพอกะเทิ้นครับเนาะ กดไลค์กดแชร์เพื่อ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ